ที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือ Redmi K30 Pro นะครับผมอยู่กับ K30 Pro ตัวนี้มาประมาณเกือบ สาม สัปดาห์เต็มแล้วนะครับในเรทราคา หมื่นห้าพัน บวกลบเนี่ยตัวเนี้ยเป็นมือถือที่ อยู่ลำดับต้นๆเลยในเรื่องของความคุ้มค่านะครับตัวนี้มันมีความน่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกับ Redmi K30 Pro หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า Redmi K30 Pro เนี่ยมันคือตัวเดียวกับ Poco F2 Pro ที่กำลังจะเข้าบ้านเราเนี่ยแหละนะครับก็จะมีต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของคลื่น 5G ตอนนี้ เอ็น สี่สิบเอ็ด Redmi K30 Pro เนี่ยใส่ซิมใช้ได้เลย Pocophone ไม่รองรับ สองตัวเนี้ย Flash ROM ข้ามกันได้นะครับตัว K30 Pro เนี่ยก็ไป Flash ROM Global ของ Poco F2 Pro ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บอดี้งานประกอบของตัวนี้นะครับด้านหลังและด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจก Gorilla Glass ห้า นะครับตรงเฟรมตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโลหะที่มีการเคลือบสีเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเวลาจับเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ feel โลหะแบบ เต็มๆมากนักนะครับตัวเครื่องหนักหนึ่งร้อยสิบแปดกรัมซึ่งค่อนข้างหนักมากเลยนะบอกตรงว่าใช้มาประมาณสามอาทิตย์แล้วเครื่องหลักผมเนี่ยมันสองร้อยสิบกรัมอยู่แล้วไงใช้เครื่องนี้สองร้อยสิบแปดกรัมอาจจะดูว่า เฮ้ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่แต่จริงๆมันหนักกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยตัวเครื่องมีความบาง แปดจุดเก้า มิลนะครับซึ่งถ้าเทียบกับขนาดแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยก็อาจจะดูว่า หนาไปนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวผมก็คลุกคลีอยู่กับมือถือความหนาประมาณเนี้ยก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันหนาด้านขวามีปุ่ม power แล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับอยู่ตรงกลางเลยปุ่ม power เนี่ยเป็นสีแดงตัดกับสีของตัวเครื่องสวยงามเลยด้านซ้ายไม่มีอะไรเลยส่วนด้านบนเนี่ยมีกล้องหน้าที่เป็น pop up นะครับความละเอียด ยี่สิบ ล้านซึ่งตัว pop up เนี่ยก็จะมีไฟแสดงขึ้นมานะครับเวลามา pop up ขึ้นมาซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้ ห้า สีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆมีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะครับไมค์ตัดเสียงตัวที่สองและที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสาวกของ Xiaomi นะครับนั่นก็คือ ไอ อาร์ Blaster ไว้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นรีโมทแอร์หรือว่าตู้เย็นด้านล่างมีพอร์ต Type C สองจุดศูนย์ อยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้รองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์มีหัวชาร์จแถมมาให้ในกล่องมีถาดซิมแบบ Dual SIM นะครับรองรับ Nano SIM ทั้งคู่นะครับตัวนี้ใส่ซิม เอ ไอ เอส แล้วขึ้น สอง ซี เอ การเชื่อมต่อตอนนี้ก็จะรองรับ Wi-Fi หก นะครับ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง มีไมค์สนทนานะครับและสุดท้ายก็จะเป็นลำโพงนะครับที่ทำได้ดังแล้วก็กระหึ่มมากๆลำโพงนี่คือถ้าในเรทราคาเนี้ยมันก็สมราคาด้านหลังมีกล้องสี่ตัวจัดมาให้ครบเลยนะครับเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้าน Depth Sensor สอง ล้านและ Macro ห้า ล้านนะครับดีไซน์ฝาหลังนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบรวมถึงผมด้วยนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้พลิกมาดูด้านหลังเนอะส่วนใหญ่เราใช้กันด้านหน้าไงพลิกมาดูด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับหน้าจอเป็นแบบ AMOLED รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับและ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยตอนนี้ยังคงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นสำหรับ Redmi K30 Pro เนี่ยมันมีขายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นนะครับถ้าเป็นตลาดทั่วโลกเนี่ยก็จะเป็น pocophone F ทู นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อ Redmi K สามสิบ Pro มาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ROM เดิมๆจากโรงงานเป็น ROM จีนไม่มีเมนูภาษาไทย แต่ว่าลง Google Play Store อะไรได้นะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอคือมันไม่สามารถ sync Google Contact ได้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือมันจ่ายเงินกับ Google Pay ไม่ได้นะครับ อันนี้ที่ผมเจอนะ ถ้าสมมติว่าใครเจอวิธีแก้เนี่ยรบกวนคอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยก็แล้วกันนะครับ และที่สำคัญเลย ROM จีนมันไม่แจ้งเตือนนะครับ โดยเฉพาะคุณใช้งานแอป ไลน์ เนี่ยมันไม่แจ้งเตือนเลยนะ Netflix เอช ดี นะครับ ทั้ง ROM จีน ROM Global แล้วก็ ROM อี ยู ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็น Netflix แอล หนึ่ง หมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยถ้าใครจะซื้อมาแล้วเพื่อดู Netflix เนี่ยคุณสามารถรับชม Netflix ได้ความละเอียด Full เอช ดี แน่นอน อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าตัวนี้มันสามารถ Flash ROM เป็นของ Pocophone F ทู Pro ได้ ซึ่งก็ไปลองมาแล้วล่ะ แต่มันยังคงเป็น MIUI เวอร์ชันสิบเอ็ด อยู่ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากจากที่ใช้ก่อนหน้านี้ ก็เลยไป Flash ROM อี ยู ซึ่ง ROM อี ยู เนี่ย ใครที่เป็นสาวก Xiaomi ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า ROM อี ยู เนี่ย มันค่อนข้างเสถียรกว่า ROM Global ที่เป็น ROM เสถียรของ Xiaomi อันนี้พูดจริงๆนะ ROM อี ยู ตัวนี้เป็น MIUI เวอร์ชันสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือ Super Wallpaper ที่เราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เราสแกนนิ้วจนถึงมันเข้าหน้า Home Screen เลย Dark Mode เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ซึ่งตอนนี้อัปเกรดใหม่เพื่อให้แอปที่มันไม่มี Dark Mode ในตัวเนี่ยกลายเป็น Dark Mode ได้นะครับ แต่มันก็จะมีบั๊กนะ อย่างเช่น Facebook กับ Facebook Page Manager อันนี้คือ สอง แอปที่ผมเจอว่ามันจะมีบั๊กของการแจ้งเตือน แล้วก็ในกล่องข้อความเนี่ยมันจะขึ้นเป็นพื้นหลังขาวๆอ่านไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งข้อดีของ Dark Mode เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยคือถ้าแอปไหนมีบั๊กอย่างที่ผมได้กล่าวไว้เนี่ยเราสามารถติ๊กแอปนั้นออกไปได้ไม่ให้แสดงผล Dark Mode หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะฮะว่าจริงๆ ROM Global ของ Xiaomi เนี่ยมันเปลี่ยนฟอนต์ได้ มันสามารถโหลดฟอนต์ใน Store แล้วมาเปลี่ยนได้นะครับ ฟอนต์ภาษาไทยนี่แหละนะครับ แต่คุณจะต้องเปลี่ยนพื้นที่เป็นประเทศอินเดียก่อน มันจะมีฟอนต์มาให้โหลดใน Store อีกทีหนึ่งนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีฟอนต์ไทยประมาณ หกถึงเจ็ด ฟอนต์นะครับ อาจจะดูไม่เยอะแต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นฟอนต์ที่เขาคัดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นฟอนต์สวยๆหมดเลยนะครับ อันนี้บอกไว้เผื่อใครยังไม่ทราบ พูดถึงเรื่อง Store แล้วแน่นอนนะครับ Xiaomi ยังคงมีธีม Store ให้ดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายอีกเหมือนเดิม บอกเลยว่า Xiaomi เนี่ยธีมสวยๆ เยอะมาก และแน่นอนด้วยความที่มันเป็นจอ AMOLED นะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือ Always On Display นะครับ ซึ่ง Xiaomi ก็มีมาให้เลือกเยอะเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังสามารถ คลิกเข้าไปโหลดเพิ่มใน Theme Store เพิ่มได้อีกอะโหมด Clone App หรือว่า Duo App ก็ยังคงมีมาเหมือนเดิมนะครับ หลายๆคนก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า Xiaomi โหมด Clone App นี่คือโหดมากนะครับคือมันโคลนได้ทุกแอปหลายๆแบรนด์ใหญ่ๆนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ และฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ และคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ใช้งานกันก็คือ floating window floating window คืออะไรสมมติว่าคุณถู Facebook อยู่แล้วมีเพื่อนหรือว่าคุณแฟนทักไลน์มาเนี่ย คุณสามารถแตะแล้วก็ย่อไลน์เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ โดยที่คุณยังสามารถรูด Facebook อยู่ เมนู Second Space ก็ยังคงมีมาให้อีกเหมือนเดิมนะครับ Second Space คืออะไร สมมติว่ามีลูกมีหลานที่อยากจะมาเล่นโทรศัพท์เรานะครับ เราเข้าเมนู Second Space โทรศัพท์เราก็จะกลายเป็นเครื่องใหม่ ไม่มีรูปไม่มีแอปอะไรเลยนะครับ ใครอยากเล่นอะไรก็จัดไปเลยลูกๆหลานๆ ผมลืมพูดถึงเรื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวเนี้ยสแกนลายนิ้วมือในจอนะครับ สแกนได้ไวแล้วก็แม่นยำนะครับ ใน rate เนี้ยผมไม่มีตัวไหนให้เทียบหรอกนอกจาก Black Shark สาม ที่แพงกว่า สองถึงสามพัน บาทตอนซื้อมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยสแกนได้ไวกว่านะครับ แล้วจอก็สวยกว่า Black Shark สาม Redmi K สามสิบ Pro มาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า นะครับ เรื่องเกมเรื่องความแรงนี่คงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่แรงอันดับต้นๆของโลกในเวลานี้ละ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวสเปคที่ต่ำสุดของตระกูล เค สามสิบ Pro นะครับ ก็คือ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งตัวต่ำสุดเนี่ย RAM หก ก็จะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยก็จะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะแตกต่างกับ pocophone F ทู Pro ที่กำลังจะเข้าบ้านเราอีกอย่างหนึ่ง ตัวล่างสุดที่เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ของ เค สามสิบ Pro อ่ะ Pocophone มันจะใช้ สามจุดหนึ่ง แทนนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สเปคดีกว่า และที่ขาดไม่ได้สำหรับสายเกมเลยก็คือเกม Turbo ที่ผมชอบมาก ๆ เลยเนี่ยคือมันสามารถปรับความไวต่อการทัชได้ ปรับการแตะซ้ำต่อการทัชได้ หรือว่าการปรับเปลี่ยน contrast ในเกมเนี่ยสามารถแยกได้เป็นเกมๆไปเลยนะครับสำหรับเรื่องของการเล่นเกมไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะปรับกราฟิกสูงสุดไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่า แปดหกห้า มันปรับสุดไม่ได้นี่ไม่น่าจะมีรุ่นไหนที่มันปรับสุดได้ละในฝั่ง Android นะครับในเรื่องการเล่นเกมนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้หน้าจอ refresh rate มันจะแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ touch sampling rate ของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งบอกเลยว่าในเรื่องของการ touch เนี่ยมันติดนิ้วแล้วก็แม่นยำมากๆ คุณซื้อมาเล่นเกมเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงแบบ Pocophone เอฟ วัน ตัวแรกเลยอะที่แบบซื้อมาแล้วมันต้องทัชหน่วงทัชเพี้ยนแล้วคุณต้องเอาไปมงไปโมอะไรเยอะแยะมากมายอะแต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ Pocophone เอฟ วัน หนึ่งแล้วนะครับผมใช้ตัวเนี้ยคู่กับ Black Shark สาม เชื่อไหมว่าผมไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่าทัชมันต่างกันตัวโน้นอะ touch sampling rate สองร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ หนึ่ง ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ จริงๆ ถ้าดูตัวเลขก็ต่างกันพอสมควร แต่ผมเล่น อาร์ โอ วี อยู่ทุกวันอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยในความรู้สึกของผมอ่ะสำหรับแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม test เล่น อาร์ โอ วี ปรับสุดทุกอย่างนะครับ เกือบ เจ็ด ชั่วโมงรวดนะครับ แบตเหลือประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์โดยส่วนตัวผมว่ามันก็อึดมากๆเลยนะ ส่วนแบตเตอรี่กับการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยผมสารภาพตรงๆเลยว่า ผมใช้แล้วผมชาร์จ ผมใช้ผมชาร์จตลอดเลย ผมไม่ค่อยที่จะรอจนแบตมันจะหมดแล้วค่อยชาร์จ ช่วงนี้เพราะว่าผมก็อยู่แต่บ้านด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาผมว่างผมสลับเครื่องเล่นอย่างเงี้ย ผมก็เปลี่ยนมาชาร์จตลอดเลย แต่จากที่ผ่านๆมามันก็standby ได้ข้ามวันหมดแล้วอะถ้าคุณไม่เล่นเกมหนักๆนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ของตัวเนี้ย สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สามสิบ วัตต์แถมให้ในกล่อง กล้องถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซอฟต์แวร์ของกล้องถ่ายรูปกันก่อน กล้องถ่ายรูปมีโหมด Pro ที่สามารถสลับเลนส์ได้ เลนส์ปกติปรับ speed shutter ได้สูงสุด สามสิบ วินาที เลนส์ ultra wide สามสิบ วินาที และ macro ได้ หนึ่ง วินาทีสำหรับ speed shutter ที่สามารถปรับได้สูงสุดนะครับ โหมดวิดีโอเนี่ยก็จะมีโหมด Movie Mode ให้ได้เล่นกันนะครับ สามารถถ่ายได้ทั้งเลนส์ปกติ และกล้องหน้าก็ถ่ายได้ โหมด Portrait ที่สามารถปรับค่าความเบลอได้ทั้งก่อนถ่ายแล้วก็หลังถ่าย และยังสามารถปรับโหมด Beauty ได้อีก แต่ว่าโหมด Beauty เนี่ยก็จะปรับแยกไม่ได้แล้วนะ มันจะรวมๆกันนะครับ ส่วนโหมดอื่นๆ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ มี Night Mode โหมด หกสิบสี่ ล้านเต็มๆ โหมด Short Video Panorama Document โหมด Vlog ให้ได้เล่นนะครับ Slow Motion Time Lapse แล้วก็โหมด Clone อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุณภาพของรูปภาพกัน เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้าน ใช้เซนเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก นะครับ F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ชอบคุณภาพรูปที่ได้จากพวก Xiaomi เลยนะ เพราะว่า หนึ่ง มันไม่ค่อยคม สอง มันติดเหลืองติดส้มบ่อยมาก ซึ่งในตัว เค สามสิบ Pro ตัวเนี้ยผมไม่เจอเลย แล้วภาพที่ได้จากกล้องตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างคมกริบแล้วเก็บรายละเอียดได้ดี ถ่ายกลางคืนจริงๆผมก็ประทับใจนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันมี Night Mode ด้วย ซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่า Night Mode ของตัวเนี้ยผมไม่ชอบเลย มันรู้สึกว่าเป็น Night Mode ที่เหมือนเอาไปใส่ฟิลเตอร์ ในเรื่องของรูปภาพเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณไปจับเครื่องสองสามหมื่นมาก่อน แล้วคุณมาจับตรงเนี้ย คุณไม่ประทับใจแน่นอน แต่ถ้าสมมติว่าคุณย้ายมาจากรุ่นกลางๆ หรือว่าต่ำกว่าหมื่นน่ะแล้วมาจับตัวเนี้ย คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่า เออ กล้องมันก็ดีขึ้น ส่วนเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้าน มันคือเซ็นเซอร์ที่ใช้ในเลนส์ Ultra Wide ของ Redmi K ยี่สิบ Pro ของปีที่แล้วอ่ะ มันเป็นเซ็นเซอร์ตกรุ่น แล้วมันก็ไม่ใช่เซ็นเซอร์ที่ดีมากนะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย เซ็นเซอร์ตัวเนี้ย Samsung เอาไปใส่ใน Galaxy เอ สิบ เครื่อง สามสี่พัน ที่ขายบ้านเราอะเลนส์ Ultra Wide ตัวเนี้ย ถ้าถ่ายในกลางวันหรือว่าสถานที่ที่แสงเพียงพอ โอเค มันเก็บรายละเอียดได้ดี มันคมกริบ มัน white balance ไม่เพี้ยนนะครับ แต่พอเป็นกลางคืนเมื่อไหร่ หรือว่าในที่ที่แสงมันค่อนข้างน้อย อย่างในปั๊มเนี่ยแล้วเจอหลอดไฟเยอะๆเนี่ย ผมว่ามันบอดสนิทเลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นแหละ ถ้าหากว่าคุณมาจากรุ่นกลางๆ ที่มันต่ำกว่าหมื่นอะแล้วคุณมาเจอเลนส์ ultra wide ตอนเนี้ยคุณจะมีความรู้สึกว่า กล้องมันก็ดีกว่าใน rate นั้นอยู่พอสมควรเหมือนกันโหมด Portrait ตัวเนี้ยผมค่อนข้างประทับใจผมว่าในการเบลอระยะต่างๆเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเบลอได้ฉลาดแต่โอเคมันไม่ใช่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ มันไม่ใช่กล้อง mirrorless เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่การเบลอของมันก็จะใช้ซอฟต์แวร์ช่วยซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วที่มันจะเบลอได้ เนียนกริบนะครับที่เราเห็นได้ชัดกันบ่อยๆเลยก็คือเส้นผมเนี่ยมันก็เบลอเพี้ยนให้ได้เห็นอยู่บ่อยเหมือนกันช่วงนี้ผมก็ถ่ายหลานอาจจะเป็นว่าหลานผมก็ยังเด็กยังเล็กอยู่แล้วผมมันก็ยังบางมากๆผมชี้อีกมันก็อาจจะเบลอเพี้ยนเยอะหน่อยเลนส์ macro ตัวนี้ให้มาห้าล้านนะครับเอาจริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้เลนส์ macro แล้วผมก็ไม่ค่อยคาดหวังกับเลนส์ macro มากสักเท่าไหร่เพราะว่าเท่าที่ผ่านมือมาเนี่ยมันก็จะไปบอดสนิทในที่ที่แสงน้อยหรือว่ากลางคืนเนี่ยมันก็บอดสนิทละแต่ตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองถ่ายกลางคืนในห้องเนี้ยแล้วผมปิดไฟ key light ตรงเนี้ย มันทำได้ดีมากเลยนะ noise ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วภาพเนี่ยชัดคมกริบเลยกล้องหน้าตัวนี้ ยี่สิบ ล้านนะครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับ Xiaomi Mi สิบ เลยใช้ตัวเดียวกันเลยแต่ส่วนตัวผมบอกตรงเลยว่าผมไม่ค่อยประทับใจกล้องหน้าตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่า contrast มันค่อนข้างจัดนะครับคือถ่ายออกมาเนี่ยเส้นผมคิ้วหนวดเคราอะไรเนี่ยมันคมกริบเลยนะครับซึ่งผมไม่ค่อยชอบกล้องหน้าที่ contrast มันจัดอยู่ละวิดีโอตัวเนี้ยถ่ายได้ แปด เค สามสิบ เฟรม per sec เลยนะสูงสุดแต่ก็บอกตรงๆเลยว่าเหมือนเขาประกาศให้โลกรู้ว่าเขาถ่าย แปด เค ได้นะแต่คุณภาพนี่ก็เอาไปใช้งานจริงไว้ได้ถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรมได้แต่ไม่มีการสั่น สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec มีกันสั่นที่นิ่งกริบเลยแล้วไฟล์วิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec จากตรงเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงด้วยนะมี หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec ที่ กันสั่นก็ไม่ทำงานนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec ที่กันสั่นก็ทำงานได้ดีไม่แพ้กับ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec เลย
อันนี้เป็นวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per second ของ Redmi K สามสิบ Pro นะครับ นี้ผมถ่ายย้อนแสงอยู่นะ หน้าผมนี่คือสว่างมากแล้วก็เก็บรายละเอียดฉากหลังอะไรได้หมดเลยนะเหมือนมันจะใช้วิดีโอ เอช ดี อาร์ หรือเปล่า คล้ายๆเลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หน้าชัดมากแล้วก็ ฉากหลังชัดมากนะครับ
กล้องถ่ายรูปก็จะประมาณนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกถ้าสมมติว่าคุณมาจากรุ่น สองสาม หมื่น up แล้วคุณมาใช้ตัวเนี้ยคุณไม่ประทับใจกล้องอยู่ละแต่ถ้าคุณ up มาจากรุ่นกลางๆรุ่นต่ำกว่าหมื่นเนี่ยเรา up มาตัวเนี้ยหมื่นห้าต้นๆคุณก็จะมีความรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกล้องมันก็ดีนะเออประมาณเนี้ยแต่โดยส่วนตัวผมก็ประทับใจในเรื่องของกล้องถ่ายรูปของมันนะสำหรับ Redmi K สามสิบ Pro เนี่ยผมได้มาจาก Shopee นะครับใครสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่าง ห หมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับวันที่ หก เดือน หก เนี่ย Shopee มีมหกรรมการลดครั้งยิ่งใหญ่มีโค้ดส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับและยังมี coin คืนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงรอซื้อวันที่ หก เดือน หก เนี่ยน่าจะได้ราคาที่ถูกมากๆอยู่ และทั้งหมดนี้คือ Redmi K สามสิบ Pro นะครับเอามารีวิวเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมนะครับผมลืมแจ้งไปเลยว่าช่วงนี้ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับลิ้นผมมันจะค่อนข้างแข็งนะผมจะพูดบางคำไม่ค่อยชัดรีวิว Galaxy เอ็ม สามสิบเอ็ด ไปเนี่ยก็มีคนติเยอะเลยยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ฝากติชมกันเช่นเดิมนะครับมีอะไรสงสัยมีคำถามเพิ่มเติมอยากให้ test อะไรเพิ่มคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวว่างแล้วผมมาตอบให้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนวันนี้เนี่ยสวัสดีครับผม